นำมาบริหารโดยคุณวุฒิชัยกล้าขยันสนับสนุนงานครั้งนี้ 21,000 บาทไทยครัวยิมบุญจันทร์พันนีกรุ๊ปนะเพิ่งเปิด็
ท่านก ดูนามสกุลครับ
ค่ายมวยมาสักครู่นะครับ
เพราะว่านามสกุลนั้นไทยครัวยิมเป็นของท่านวุฒิชัยกล้าขยันแน่นอน
ครับยืน
แต่คนที่ติดต่อนำเรือมานั้นเป็นน้องลิขิตสุขพิบาลครับในนามของน้องแรมโบ้ นะครับ
ครับยืนยันแล้วนะครับพี่น้องครับเป็นเกียรติกับทาง
อันนี้ ชัดเจนนะครับ ก็ทีมงานเดียวกันนั่นแหละท่านครับทีมงานเดียวกัน
ท่าน วุฒิชัยนะครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นไม่ได้ นะครับคุณวุฒิชัยกล้าขยันครับในงานของเสี่ยวโอเลี้ยง วันนี้อยากจะเห็นหน้าเหลือเกิน สุดยอดครับ
ตอนนี้ยังไม่เห็นมายามทีมงานโคศกเลย
น้องนุ่ม ขอบคุณเยอะๆคุณมากมายครับพี่น้องจากกองทัพเรือครับ
ฝากทางไทย ลูกทุ่งพ่อเหนียวนะครับตอนนี้คุณครูหาย มานั่งรออยู่นะครับท่านสิริวัฒน์ ข้างๆ
เอาเลยครับท่านผู้ชมเข้าที่เรียบร้อย มาแล้วจ้า
เอาแล้วครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูเที่ยวนี้ดูที่ว่าเป็นเที่ยวที่6ที่ประเภทสายขอมาดูที่ว่าเทพรัตน์ไทยน้ำทิพย์แชมป์เก่าเมื่อ2 ปีที่แล้ววันนี้ต้องเดินอดหยัดยืนหยัดชัดเจนเป็นแชมป์ได้อีกหรือไม่เพราะว่าเจ้าคุณเองพี่น้องจากนครปฐมก็บอกว่าขอมาเยี่ยมเยือนอยากจะต่อสู้ขอสู้ตาถวายแหวนเที่ยวนี้เจ้าคุณเองไทยครัวอินขยับไอ้ขยับอยู่เริ่มจะใส่กันมาแบบระเบิดเถิบเติมหรือต้องสองลำเริ่มขยับขับเยอะเฉินกันออกมาเยอะที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเบียดบี้กี้กันมาแล้วจ้า
เอาแล้วครับท่านผู้ชมจ๋าดูให้ดีครับว่ายังไงเทพธรรมรัตน์นั้นไม่ก็ไม่ยอมเจ้าขุนเณรก็ไม่ยอมมาเที่ยวนี้คะแนนยังเท่ากันอยู่ใครจะได้ใครจะดียังไม่ดูครับต้องดูกันครับสินกันที่เที่ยวนี้นะครับท่านผู้ชม
เอาละพี่น้องเที่ยวทวงในสายขอนะก็เทพธรรมรัตน์ครับว่ายังไงเจ้าขุนเณรระวังเทพเจอเจ้าเจ้าเจอเทพใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใครจะบวกกันหนีจี้เข้ามาเทพธรรมรัตน์เทพธรรมรัตน์กับเจ้าขุนเณรใส่กันมาแบบหัวกลางใครจะเหมือนไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกับพลังคุณต้องไปไอ้เทพธรรมรัตน์เทพธรรมรัตน์กับเจ้าขุนเณรสวัสดิ์มันผ่านมาให้มือจ้วเข้าไปเทพธรรมรัตน์เทพธรรมรัตน์เจ้าขุนเณรสุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพายคู่ที่ 6 ระหว่างเรือเทพธรรมรัตน์ไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำแดง กับเรือเจ้าขุนเณรไทยครัวยิมร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดง คือเรือเทพธรรมรัตน์ไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
จากนี้ไปมาดูเที่ยวที่7กันบ้าง เที่ยวที่7นั้นเป็นเรือในสายก่อ เจ้าแม่คำไหลอยู่ร่องน้ำสีแดง